จงยอพระเกียรติพระเจ้าของเรา นมัสการที่แท่นรองพระบาทของพระองค์ เพราะพระองค์บริสุทธิ์
พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ไม่มีใครเหมือนพระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ สรรเสริญพระองค์ ผู้เดียว
พระองค์บริสุทธิ์
พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ไม่มีใครเหมือนพระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ สรรเสริญพระองค์ผู้เดียว ทั้งชีวิตนี้ข้าจะบูชา อิ่มเอมในรักเมตตา หน้าที่ประทับข้าได้โอบกอดพระองค์ พบสันติสุข ในใจ
พบสันติสุขในใจ
พระองค์บ
เพราะพระองค์บริสุทธิ์
ริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ไม่มีใครเหมือนพระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ สรรเสริญพระองค์ ผู้เดีย
ทั้งชีวิตนี้
ว ทั้งชีวิตนี้ข้าจะบูชา อิ่มเอมในรักเมตตา หน้าที่ประทับข้าได้โอบกอดพระองค์ พบสันติสุข ในใจ ทั้งชีวิตนี้ข้าจะบูชา อิ่มเอมในรักเมตตา ณที่ประทับข้าได้โอบกอดพระองค์ พบสันติสุข ในใจ ณที่ประทับข้าได้โอบกอดพระองค์ พบสันติสุข ในใจ พบสันติสุข ในใจ
เพราะความรักและพระเมตตาของพระองค์ ได้โอบกอดข้าพระองค์ไว้ ทำให้ข้าพระองค์ได้พบสันติสุขในใจ ให้จิตใจของเราทั้งหลายยินดีในพระองค์ เพราะเราวางใจในพระนามของพระองค์ ให้เราอวดพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ และให้จิตใจบรรดาผู้แสวงหาพระองค์เปรมปรี ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องคะเราจะยืนขึ้นนะคะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ เพราะพระองค์ทรงกำหนดวันเวลาด้วยความรักและความชอบพระทัยของพระองค์ เพราะพระเยซูเป็นพระเยซูคริสต์ของเรา
พระเยซูได้ทรงรักเราก่อนจึงทรงยอมพลีชีวิตเพื่อเรา ของพระองค์ชั่วนิรันดร์ เมื่อข้าได้พบพระเมตตาชีวิตข้ามีความหวังและทุกสิ่ง ทรงเป็นทุกสิ่ง นี่เป็นเวลาที่เราสำแดงความสมั่นคง ข้าจะรุ่งรองก็จะถวายสรรเสริญพระเจ้า วันนี้ข้าขอมอบใจและวิญญาณขอถวายทุกสิ่งสรรเสริญพระองค์ ทุกคำสรรเสริญมอบให้พระองค์ วันนี้ชีวิตมอบให้พระเยซูจะใช้ชีวิตทุกทางมอบแด่พระองค์ จะให้ชีวิตสรรเสริญพระองค์ พระเยซูได้ทรงรักเราก่อนจึงทรงยอมพลีชีวิตเพื่อเรา เป็นของพระองค์ชั่วนิรันดร์ เมื่อข้าได้พบพระเมตตาชีวิตข้ามีความหวังและทุก ทรงเป็นทุกสิ่ง นี่เป็นเวลาที่เราสำแดงความเชื่อมั่นคง ข้าจะร่วมร้องเพื่อจะถวายสรรเสริญพระเจ้า นี่เป็นเวลาที่เราสำแดงความเชื่อมั่นคง ข้าจะร่วมร้องเพื่อจะถวายสรรเสริญพระเจ้าพระเยซู วันนี้ข้าขอมอบใจและวิญญาณมอบถวายทุกสิ่งสรรเสริญพระองค์ทุกคำสรรเสริญมอบให้พระองค์ วันนี้ชีวิตมอบให้พระเยซูจะใช้ชีวิตทุกทางมอบแด่พระองค์ จะให้ชีวิตสรรเสริญพระองค์ วันนี้ข้าขอมอบใจและวิญญาณมอบถวายทุกสิ่งสรรเสริญพระองค์ ทุกคำสรรเสริญมอบให้พระองค์ วันนี้ชีวิตมอบให้พระเยซูจะใช้ชีวิตทุกทางมอบแด่พระองค์ จะให้ชีวิตสรรเสริญพระองค์
ให้ชีวิตของเราสรรเสริญพระองค์ทุกคำสรรเสริญเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ เพราะเรามีพระเยซูคริสต์เท่านั้นชีวิตที่เหลือจะมอบให้แด่พระองค์
ให้พระองค์เท่านั้น จะใช้ชีวิตที่เหลือมอบแด่พระองค์
เอเมน
จะอยู่เพื่อพระองค์ ให้พระองค์เท่านั้น จะใช้ชีวิตที่เหลือมอบแด่พระองค์ จะอยู่เพื่อพระองค์ ให้พระองค์เท่านั้น จะใช้ชีวิตที่เหลือมอบแด่พระองค์ จะอยู่เพื่อพระองค์ เป็นเวลาที่เราสำแดงความเชื่อมั่นคง ข้าจะร่วมร้องเพื่อจะถวายสรรเสริญพระเจ้า นี่เป็นเวลาที่เราสำแดงความเชื่อมั่นคง ข้าจะร่วมร้องเพื่อจะถวายสรรเสริญพระเจ้า พระเยซู วันนี้ข้าขอมอบใจและวิญญาณมอบถวายทุกสิ่งสรรเสริญพระองค์ ทุกคำสรรเสริญมอบให้พระองค์ วันนี้ชีวิตมอบให้พระเยซูจะใช้ชีวิตทุกทางมอบแด่พระองค์ จ ให้ชีวิตสรรเสริญพระองค์ วันนี้ข้าขอมอบใจและวิญญาณมอบถวายทุกสิ่งสรรเสริญพระองค์ ทุกคำสรรเสริญมอบให้พระองค์ วันนี้ชีวิตมอบให้พระเยซูจะใช้ชีวิตทุกทางมอบแด่พระองค์ จะให้ชีวิตสรรเสริญพระองค์ แสนงดงามและอัศจรรย์ความรักอันเป็นนิรันดร์ ไม้กางเขนทรงเทพระคุณให้ข้า มีใครที่เคยได้พบได้ยินได้สัมผัสความลึกซึ้ง ว่าพระสิริพระองค์งดงามเพียงใด ผู้ทรงพระสิริ ที่รักผู้ทรงพระสิริที่เทิดทูนผู้ทรงพระสิริที่ข้าสรรเสริญ ทรงยิ่งใหญ่และทรงฤทธาทรงพระสิริล้นฟ้า พระราชกิจสำแดงให้โลกได้เห็น พระบารมีเต็มล้นความงามทำให้ใจข้าร้อนร้อนพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าผู้อัศจรรย์ ผู้ทรงพระสิริที่รักผู้ทรงพระสิริที่เทิดทูนผู้ทรงพระสิริที่ข้าสรรเสริญ ผู้ทรงพระสิริที่รักผู้ทรงพระสิริที่เทิดทูนผู้ทรงพระสิริที่ข้าสรรเสริญ ทรงเปิดดวงตาให้ข้าเห็นอัศจรรย์มัดใจข้าไว้ด้วยรักแท้ และไม่มีสิ่งใดอาจจะล้ำเปรียบดังพระองค์ ทรงเปิดดวงตาให้ข้าเห็นอัศจรรย์ มัดใจข้าไว้ด้วยรักแท้ และไม่มีสิ่งใดอาจจะล้ำเปรียบดังพระองค์ ผู้ทรงพระสิริที่รักผู้ทรงพระสิริที่เทิดทูนผู้ทรงพระสิริที่ข้าสรรเสริญ ผู้ทรงพระสิริที่รักผู้ทรงพระสิริที่เทิดทูนผู้ทรงพระสิ ติข้าสรรเสริญ ทั้งวิญญาณข้าสรรเสริญ ทั้งวิญญาณข้าสรรเสริญ ทั้งวิญญาณข้าสรรเสริญผู้ทรงพระสิริ ทั้งวิญญาณข้าสรรเสริญ ทั้งวิญญาณข้าสรรเสริญ ทั้งวิญญาณข้าสรรเสริญผู้ทรงพระสิริ ทรงพระสิริ ที่รักผู้ทรงพระสิริที่เทิดทูนผู้ทรงพระสิริที่ข้าสรรเสริญ ผู้ทรงพระสิริที่รักผู้ทรงพระสิริที่เทิดทูนผู้ทรงพระสิริที่ข้าสรรเสริญ
เอเมนฮาเลลูยา เอเมน เอเมนฮาเลลูยา ทั้งวิญญาณข้าสรรเสริญเอเมน ผู้ทรงพระสิริที่รัก พระองค์ทรงยอมถ่อมพระทัย ลง เพื่อที่จะแบกรับความผิดบาปของเรา เพื่อที่จะให้เราหลุดพ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คนที่ยอมตายเพื่อเรา พระองค์ทรงรับความทุกข์โรคภัย และแบกทั้งหมดเพื่อเราทั้งหลาย เราจะพ้นจากบาป และหลุดพ้นจากอำนาจมืดทั้งหลายเพราะความรักของพระองค์
พระเยซูได้ผ่อนลง เจ็บทุกทน เพื่อช่วยฉันให้พ้น หลุดพ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คน ยอมตายเพื่อช่วยได้ไหมคนบาปและฉันสุดซาบซึ้งในพระคุณ พระเยซูได้ผ่อนลง เจ็บทุกทน ช่วยฉันให้พ้น หลุดพ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คน ยอมตายเพื่อช่วยได้ไหมคนบาปแแต่ฉันสุดซาบซึ้งในพระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรีพระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระ
ความบาปลึกลงในใจ แต่เราก็ได้อยู่ในใต้ร่มพระคุณของพระองค์ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องก้มกราบลงเพื่อนมัสการพระองค์
ฉันยอมก้มกราบลง ต่อพระองค์ ด้วยหัวใจสุขล้น หลุดพ้นจากความบาป วางจิตใจฉันถ่อมลง ต่อพระนาม พระเยซูผู้นั้นที่ไถ่ฉันพ้นความบาป
พระทรงยอมแบกรับไว้เอเม
พระทรงยอมแบกไว้
น
พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรีพระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรีพระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรีพระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ พระองค์ทรงแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ
เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้เป็นเจ้าของเรา ที่ได้สำแดงแก่ท่านทั้งหลายคือเพื่อเพื่อท่านจะได้ทราบว่าพระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้า นอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดเลย
พระผู้งามสง่า ประทับ
ในพระพลา แสงเรืองรองด้วยพระสิริพระองค์
พระองค์บริสุทธิ์ ไม่มีมลทิน บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ทูตสวรรค์ล้อมรอบพระที่นั่ง สรรพสิ่งทั้งหลายกล่าวสรรเสริญไม่มีหยุดพัก ทั้งกลางวันและกลางคืนพระสิริทรงเชิดฉายความงดงามที่ไม่มีผู้ใด จะเปรียบปานพระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า
มีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า ไม่มีใครเลยที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าพระองค์ได้
พระผู้งามสง่า ประทับในพระพลา แสงเรืองรองด้วยพระสิริพระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ ไม่มีมลทิน บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ สวรรค์ล้อมรอบพระที่นั่งสรรพสิ่งทั้งหลายกล่าวสรรเสริญไม่มีหยุดพัก ทั้งกลางวันและกลางคืนพระสิริทรงเชิดฉายความงดงามที่ไม่มีผู้ใด จะเปรียบปานพระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียว
พระเจ้า
คืนพระสิริทรงเชิดฉายความงดงามที่ไม่มีผู้ใด จะเปรียบปาน พระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า
มีพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า ไม่มีพระอื่นใดที่จะเปรียบเทียบกับพระองค์ได้
บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์
พระองค์ทรงบริสุทธิ์
บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์
พระองค์บริสุทธิ์
บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ สวรรค์ล้อมรอบพระที่นั่งสรรพสิ่งทั้งหลายกล่าวสรรเสริญไม่มีหยุดพัก ท่ามกลางวันและกลางคืนพระสิริส่องเฉิดฉายความงดงามที่ไหน มีผู้ใด จะเปรียบปาน พระองค์ตรัสว่าเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียว คือพระเจ้า
พระเจ้าเป็นความสว่างส่องเข้ามาในใจของเรา เป็นความงดงามที่ไม่มีใครจะเปรียบปานได้ จงยอพระเกียรติพระเจ้าของเราและนมัสการที่บนภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ เพราะพระองค์ของเราบริสุทธิ์ พระเจ้าของเรา
พระองค์ทรงความอัศจรรย์ มากมายสุดเกินจะบรรยาย จะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ ที่ได้มืดมนทรงเป็นทาง พระองค์เปลี่ยนแปลงเราทั้งหลาย จะหาผู้ใดเปรียบ
เหมือนพระองค์
เหมือนพระองค์ พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษา ทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา ที่ใดมืดมนทรงเป็นทาง พระองค์เปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทาน จะมีอะไรมาต้านทาน พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด พระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทาน จะมีอะไรมาต้านทาน พระองค์ทรงเข้มแข็ง ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน พระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษา ทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา พระองค์ทรงเข้มแข็ง ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน พระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างการผู้ใด พระองค์ทรงรักษา ทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา
ทั้งความมั่งคั่งและเกียรติมาจากพระองค์ และพระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง ฤทธานุภาพมหิทธิฤทธิ์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนนี้ในการฝึกซ้อมการนมัสการ ขอให้พระเกียรติเป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกแรงร่วมใจกัน หลอมเป็นหนึ่งเดียวในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีมือกลอง นักร้องประสานเสียงตลอดทั้งผู้ที่มีส่วนในทีมนมัสการทุกคนตลอดทั้งคนกดเพลง ก็จะรับพระพรที่มาจากพระเจ้า เมื่อเราปฏิบัติรับใช้พระองค์พระเจ้าจะได้รับเกียรติ ข้าพระองค์ขอฝากบทเพลงการนมัสการทั้งหมดนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน